สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่อง Tron พระเครื่องนะครับ ก่อนจะไปรับชมพระเครื่องในวันนี้นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆจากช่อง Tron พระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็ได้องค์นี้เลยนะครับ นี่ มาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ นี่เลยนะครับอ่า นี่ครับ มีท่านใดรู้ไหมครับว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับอ่า อ่านี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เนื้อออกเหลืองอมเขียวนะครับ นี่เลยนะครับ ดูหน้าตานะครับ ตาจมูกปากนะครับ จมูกนี้โอ้โหบานใหญ่เป็นชมพู่เลยนะครับอ่า มีเม็ดขี้ตานะครับ ริ้วจีวรนะครับ คมชัดนะครับ ฝั่งนี้ริ้วจีวรคมชัดนะครับหน้าแข้งนะครับ ติดชัดสวยงามนะครับ ด้านหลังด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นเลยนะครับ ว่ามี ร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ ตามสไตล์พระหล่อโบราณเนาะ ตามสไตล์พระหล่อโบราณของพิมพ์ขี้ตานะครับ ด้านนี้นะครับเนี่ยครับเราก็จะเห็นร่องรอยตะเข็บข้างนะครับนี่ครับ จะเห็นร่องรอยตะเข็บข้างเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เอฟ ซี นะครับด้านหลังก็ ไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะครับโอ้โหด้านหลังนี่เนื้อแบบ จัดเลยนะครับ เนื้อจัดจริงนะครับ ด้านหลังเนี่ย ดูสนิมนี่ครับ เอฟ ซี นะครับดูสนิมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับดูอย่างนี้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ นี่เลยนะครับใจเย็นนะครับมาในใต้ฐานก็จะออกเป็นผิวมะละแบบนี้นะครับ อ่านี่เลยนะครับ สนอกสนใจนะครับอาชอบก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม โทรมาสอบถามต่อรองราคาได้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาท อ่า พระทุกองค์นะครับ ต้นทุนมาไม่เท่ากันนะครับ เราก็เปิดเฉลี่ยไปตามทุนนะครับ อ่า บางองค์ก็เปิด ห้าพัน หกพัน บางองค์ก็ สามพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บางองค์ก็ สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับ อ่า องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาท อ่า เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับ อ่า เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็ส่องที่ใบหน้าก่อนเลยนะครับ อ่า ดูจมูกนะครับ โอ้โห จมูกบานใหญ่เป็นชมพู่เลยนะครับ อ่า ดูตานะครับ อ่า ตาฝั่งนี้มีเม็ดขี้ตานะครับ ริมฝีปากนะครับ นี่ยิ้มสวยเลยนะครับ อ่า ซอกคอลึกนะครับ อันนี้ริ้วจีวรนะครับ สีชายนะครับ อ่า สวยคมชัดนะครับ ตามซอกก็จะแห้งๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับ องค์นี้ใต้คอนี่ก็ใต้คางนี่ก็จะมีสนิมเขียวๆด้วยนะครับ น่าจะเกิดจากการแขวนใช้นะครับ ขี้เหงื่อ ขี้ไคล โดนน้ำมั่ง โดนอาบน้ำมั่งนะครับ ก็จะเกิดสนิมเขียวๆนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ดูซอกนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ความเก่านะครับ เก่าแห้งเลยนะครับ อ่า ตามซอกนะครับ ตรงหน้าแข้งนะครับ นี่ครับ อื้อหือ ผมชอบมุมนี้จังเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ คือเขาเห็นสนิมแบบแห้งเลยอะครับ นะครับ ตรงร่องหน้าแข้งนะครับ อ่า โอ้โห สวยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ที่ผมบอกว่าเนื้อนี่ โอ้โห จัดสุดเลยนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ที่ผมบอกว่าเนื้อเขาจะจัดเลยนะครับ นี่ครับ อื้อหือ นะครับ สนิมนะครับ อ่า สาแดงอมดำนะครับ อมน้ำตาลนะครับ นะครับ นี่ครับ แดงน้ำตาลดำนะครับ สาสนิม ดูความเก่าด้วยครับ เอฟ ซี นะครับ ดูความแห้งความเก่าด้วยครับ นี่ครับ อ่า ก็เหมือนท่านได้จับกล้องส่องเองแล้วครับ ในแบบนี้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ อ่า ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราก็จะเห็นร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ นะครับ ด้านข้างเราก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างให้ดูนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ สนิมนะครับ อ่า ที่ผมบอกว่าสาดสนิมสาแดงนะครับ ออกแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับ นี่ครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีตะเข็บข้างชัดเจนนะครับ วิ่งวนมาฝั่งนู้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูใต้ฐานกันนะครับ เอฟ ซี สามารถโทรมาติดต่อสอบถามต่อรองราคาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่าอันนี้ใต้ฐานนะครับใต้ฐาน เอฟ ซี นะครับดูใต้ฐาน อ่าก็จะเป็นผิวมะละก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ อ่า องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี สามพัน ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า สวยงามมากครับท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ นี่ครับดู นี่ครับ เอฟ ซี ดูหน้าตาเลยครับจมูกบานใหญ่เป็นชมพู่เลยนะครับจมูก ดวงตายังติดชัดนะครับเม็ดขี้ตาปาก จมูกนะครับ นะครับเดี๋ยวไปไวๆนะครับส่องให้ดูไวๆเลยนะครับนี่ครับ ดูความเก่าเขานะครับนี่ครับความแห้งเขานะครับตามซอกนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับด้านข้างก็จะมี ตะเข็บนะครับ นี่เลยนะครับด้านหลัง นี่ สวยจริงนะครับสวยจริงอ่ะ รีบเลยนะครับ รีบเลยครับ เอฟ ซี นะครับพระสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ อ่าอยู่ที่ว่า ใครไวใครได้นะครับ อยู่ที่ว่าใครไวใครได้นะครับแล้วก็หลวงพ่อท่านคงเลือกเจ้าของเองนะครับ อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกันไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ